สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมสุประชัยครับ
ผมพลาดอนครับ
ผมนฤพลครับ พวกเรามาจาก
หอการค้าครับ
หอการค้าไทยครับ ชื่อทีมว่าพอประมาณครับผม
ครับผมก็ทีมพอมาได้ทำผลงานเข้ามาเป็นที่เกี่ยวกับเรื่องการงดสูบบุหรี่ก็คือ จะบอกว่าการสูบบุหรี่คือไม่ได้ช่วยอะไรกับผู้สูบเลยอย่าคิดไปเองครับผม
ชื่อเรื่องก็คือชื่อเรื่องคิดไปเองครับ คือ การคิดของเราก็คือจะเป็นเหมือนแบบว่าการ insight คนที่สูบบุหรี่ครับ โดยแบบว่าคนที่สูบบุหรี่เนี่ยชอบคิดไปเองว่าถ้าสมมติว่าคิดงานไม่ออกหรือว่าคิดอะไรไม่ออกจะคิดว่าการสูบบุหรี่จะช่วยให้ ผ่อนคลายหรือว่าทำให้คิดงานออกมามากขึ้น ซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับ ซึ่งเราจะมาพูดตรงประเด็นตรงนี้ครับ ให้คนเขานึกถึงว่า มันไม่ใช่ที่คุณคิดเสมอไปหรอกประมาณนี้ครับ
ความประทับใจครับก็คือตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาที่ได้เจอกับพี่ๆไม่ว่าจะเป็นพี่ที่คนขับรถตู้หรือว่าพี่ๆสตาฟของโครงการปิ๊งนะครับพี่ๆต้อนรับเป็นอย่างดีมากเลยครับมีความเป็นกันเองมากคุยเล่นกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอให้รู้สึกว่าเราไม่เครียดไม่มีความไม่ตึงเครียดใส่กันครับคือสามารถคุยได้ทุกเรื่องเลยครับผม ส่วนเพื่อนๆก็เหมือนกับพร้อมที่จะเปิดรับ คนอื่นนอกจากมหาลัยตัวเองอยู่เสมอ ก็ทำให้มีความสัมพันธ์มากขึ้นให้รู้จักเพื่อนหลายมหาลัยแล้วก็ได้ความคิด แตกแขนงออกไปอีกครับ
ก็สามารถติดตามชมผลงานพวกเราได้ที่ Facebook Ping Twitter Ping YouTube Ping แล้วก็ www ของ Ping นะครับ
ครับ
ครับ
อย่าลืมติดตามผลงานของพวกเราผ่านช่องทาง นี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ครับ